ข้าวไรซ์เบอร์รี่คลุกปลาทู ทานแล้วไม่อ้วน เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ 1. ข้าวไรซ์เบอร์รี่หุงสุก 1 ถ้วย 2. ปลาทู 1-2 ตัว 3. น้ำมันสำหรับทอด 4. ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนชา 5. พริกชี้ฟ้าแดงซอยประมาณ 5 เม็ด 6. มะนาว 2 ช้อนชา 7. ผงปรุงรส 1/2 ช้อนชา 8. น้ำตาล 1/2 ช้อนชา 9. หัวหอมซอย 2 หัว 10. ต้นหอมผักชีซอย อันดับแรกเรามาทอดปลาทูกันก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วเปิดไฟกลางนะคะ ใส่ปลาทูลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดจนสุกเหลืองดีแล้ว นำไปพักไว้ในจาน แล้วแกะปลาทูไว้นะคะ เรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่หุงสุกแล้วลงไป ตามด้วยปลาทูฉีกเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนชา มะนาว 2 ช้อนชา น้ำตาลและผงปรุงรส 1/2 ช้อนชา พริกชี้ฟ้าแดงซอย 5 เม็ด หัวหอมซอย 2 หัว จากนั้นคลุกให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันอีกรอบ เมื่อเสร็จแล้วจัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ อร่อย แคลน้อย แถมไม่อ้วนด้วยนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หุงง่ายๆ ข้าว 1 ส่วนต่อน้ำ 1.5 ส่วนค่ะ สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ได้เลยค่ะ หรือโทร 086-339-3825 ค่ะ สามารถดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.bherb นะคะ